พยายามอธิบายว่าพวกเราไม่ได้ดื้อในแง่ที่ว่าคนที่มีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดินมักควรจะต้องนะครับถูกถ่วงดุลตรวจสอบ
สนามหลวง ตั้งเวที
ฝ่ายนิติบัญญัติเราอยากยืนยันในหลักการตรงนี้นะครับ
ไปชวนจตุพรมาชวนอัญชลีไพรีรักษ์มาขึ้นเวทีอภิปรายทักษิณ
ถึงพยายามที่จะระบุชื่อลงไปในญัตติเพื่อให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นราบรื่น
พ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องคิดว่า นายกตัวจริงเราชื่ออะไรครับ แพทองธารหรือทักษิณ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 นายกตัวจริงชื่อทักษิณใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องเต็มสนามหลวงแล้วพี่น้องพี่น้องประชาชนนายกทักษิณตัวจริงชื่ออะไรทักษิณเอานกหวีดขึ้นมาเป่าพี่น้องนกหวีดขึ้นมาเป่าปีดปีดปีด
นะครับแต่ผมก็เข้าใจเพื่อนสมาชิกดีครับที่ท่านต้องพยายามในการถอนชื่อออกจากญัตติท่านเองก็ต้องพยายามปกป้อง นะครับคนที่ท่านจำเป็นต้องปกป้องพวกเราเข้าใจดีครับในการทำงานในสภาเพราะฉะนั้นวันนี้พวกผมไม่ได้ดื้อครับเราแค่ต้องการยืนยันในหลักการครับขอบคุณครับ
มึงไปสนามหลวงอีแท้งถ้ามึงคิดว่ามึงจะอภิปรายนายกชื่อทักษิณมึงไปสนามหลวงมึงไม่ต้องอภิปรายในสภาไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย